มึงจะกลับไหนบ้าง
ไม่เอา
พวกผมก็รอนี้อยู่อ่ะ
มึงเอาออกไป
เฮ้ยคุณเป็น
มึงออกไปเดี๋ยวนี้
ไงเหรอ
มึงออกไป
แล้วทำไมอ่ะ
ไอ้สัส มึงออกไป
เป็นโรครำคาญเสียงเด็กครับคุณผู้ชมครับนี่ได้ยินเสียงเด็กไม่ได้เลยครับเด็กคนนี้กรีดร้องในร้านอาหารครับปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ครับเขาอ้างตนเองว่าเขาเป็นทหารนะครับ เดือดมากครับด่าเด็กคนนี้และครอบครัวที่ส่งเสียงดังในร้านอาหารครับไล่ให้ออกไปครับและพูดว่ามึงกล้ามีเรื่องกับทหารเหรอนี่ครอบครัวพ่อแม่ของเด็กเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันตบโต๊ะโต้ตอบกันอย่างดุเดือดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับคลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะครับผู้ชายในคลิปที่เสียงดังเนี่ย อ้างตัวว่าเป็นทหารครับมีปากเสียงกับครอบครัวหนึ่งในร้านอาหารนะครับย่านจังหวัดนนทบุรี คนที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยนะครับระบุว่าระหว่างที่นั่งทานอาหารลูกชายหนึ่งขวบนะครับได้มีการกรี๊ดในร้าน ชายคนนี้ที่นั่งในร้านเนี่ยนะครับตะโกนบอกว่าเงียบๆหน่อยได้ไหมนี่รอบแรกนะครับบอกให้เงียบๆหน่อยได้ไหมคุยงานอยู่ ทางครอบครัวของเด็กคนนี้ได้ขอโทษขอโพยไปที่ลูกเนี่ยกรี๊ดออกมา รอบที่สองเด็กกรี๊ดอีกครั้งครับคุณผู้ชมผู้ชายคนที่อ้างตนเป็นทหาร เดินไปที่โต๊ะนะครับตะโกนด้วยน้ำเสียงโมโหว่าเอามันออกไป ก็คือให้เอาเด็กออกไป จะเอาออกไปเองหรือจะให้กูเอาออกไป ทำให้พ่อของเด็กเดือดเหมือนกันครับทุบโต๊ะอาหารทันทีหันมาพูดกับผู้ชายคนนี้ว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ชายคนนี้เดือดกว่าเดิมด่าทอใส่ครอบครัวของเจ้าของคลิปที่โพสต์เนี่ยครับด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานาสารพัดก่อนถามว่าไม่รู้หรอกูเป็นใครนี่นะครับบอกว่าพวกมึงกล้ามีเรื่องกับทหารเหรอกูไม่เอาพวกมึงไว้แน่ไปดูคลิปครับ
มึงจะกลับไหนบ้าง
พวกผมก็รอนี้อยู่อ่ะ
มึงเอาออกไป
เฮ้ยคุณเป็น
มึงออกไปเดี๋ยวนี้
ไงเหรอ
มึงออกไป
แล้วทำไมอ่ะ
ไอ้สัส มึงออกไป ไอ้เด็กก็มันซื้อเสียงดังเนี่ยไม่เก่งชาวบ้านไง
ก็เกรงใจอยู่ผมก็จะพาลูก
ไปออกไป
สุดท้ายเรื่องราวนี้จบลงยังไงรู้ไหมครับผู้ชมครับเจ้าของร้านเนี่ยเข้ามาพูดคุยแต่ถูกชายที่อ้างเป็นทหารเนี่ยด่าใส่เหมือนกันเจ้าของร้านเชิญชายคนนี้ออกไปจากร้านและบอกว่าร้านไม่อนุญาตให้ทำงานหรือคุยงานในร้านนี่เป็นร้านอาหารมีไว้ทานข้าว ชายคนที่อ้างตนเป็นทหารฉุนมากครับออกจากร้านไป และมีการผลักพนักงานร้านหนึ่งครั้งก่อนที่จะขับรถออกไปด้วยนี่โอ้โห เป็นอาหารจริงไหมถ้าเป็นอาหารจริงนี่งานเข้านะครับเพราะคลิปนี่โอ้โหแชร์กันสนั่นโลกโซเชียลเลยคงต้องมีการตรวจสอบนะครับคุณผู้ชม